แฟนๆลุ้นพระเอกดังคบแฟนสาว ห้า ปี วันนี้ตอบแล้วพร้อมแต่งหรือยัง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมานาน ห้า ปีแล้ว สำหรับคู่ของแกรนด์ กรณ์ภัสสร กับเด่นคุณ งามเนตร และหลายๆครั้งมักมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้บรรดาแฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่างก็พากันลุ้นแบบหนักมากว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานสักที และล่าสุดวันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นคุณได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเรื่องการแต่งงานว่า เรื่องแต่งงานยังไม่ได้สนใจ ถามว่าพร้อมไหมในตอนนี้ยังไม่พร้อม และมีความสุขดีที่ได้ออกไปทำงานถ่ายละคร ไปทำสิ่งต่างๆ ยังไม่พร้อมมีครอบครัว ต่างคนต่างทำงานไปก่อน ชีวิตคู่มันปุบปับไม่ได้ เอาเป็นว่าแฟนๆ ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าคู่นี้จะประกาศข่าวดีเมื่อไหร่